สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์aot100 V.1 นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์การใช้งานเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 นะ อันนี้เราก็อยู่กับ Convergence นะเหรียญที่เคยเป็นข่าวนะConvergence เนี่ยก็ วันนี้ก็บวกถึง 300%ภายใน1 a day นะ อันนี้ตอนแรกผมก็ยับหน้าดูนะขาดทุนไป 600 Convergence นะอันนี้ก็ได้คืนมาบ้างนะ อันนี้ผมก็เทรด margin นะผมก็ไป วางแถวๆตอนแรกก็ 2,500 แล้วก็ 5,000 นะตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อนะConvergence ตัวนี้นะเขาก็เห็น มี ตอนนี้ volume ก็ขึ้นสูงมากนะ volume ก็บวกถึง 1,500% นะ ก็มีข่าวดีเจ้ามือรอบนี้น่าจะเป็น OKX นะOKX ใน 10 ล้านนะ Gate.io ก็ตามมานะ เจ้าหนึ่งก็ตามมา ก็เห็นมีข่าวว่า Convergence เนี่ยก็ เขาจะปิด pool นะ แล้วก็ swap มานะ ผมก็แปลได้ประมาณหนึ่งนะ ก็ว่าจะ swap Convergence กับ ƒMATIC นะ แล้วก็ จะ swap ƒMATIC กับ Matic นะแต่ผมไม่รู้ว่าอัตราที่จะ swap Convergence กับ ƒMATIC เท่าไหร่นะ แต่ ƒMATIC กับ Matic เนี่ย1ต่อ1นะ นี่นะก็จะน่าจะ1นี่เขาเขียนว่า1ต่อ1นะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า swap เท่าไหร่ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่รู้ว่า ใครมีอยู่ก็ยืมนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเพราะรอบที่แล้วผมก็มาเล่นรอบนึงนะ เจ๊งก็น่าจะเล่นต่อนะ ดันปล่อยก็ถือว่าไปเลยมาเล่นรอบนี้นะ ตอนแรกก็เข้า แถวแถว 2,500 นะ2,500แล้วก็มันดีขึ้นไปสูงมากเลย แล้วก็ซื้ออีกนะ แต่ตรงนี้เขาไม่ยอมให้ short นะ เนี่ย ไม่ยอมให้ short เพราะว่ามันถ้า short แล้วมีโอกาสที่ เขาจะแตกสูงมากอ่ะ ไม่รู้จะถึงไหนนะ โอเคก็รอดูแล้วกันว่ามันจะ ดีหรือไม่ดีนะ <laughs> ใครมี Convergence อยู่ก็น่าจะโชคดีนะ เหรียญนี้ก็มีเทรดรองรับก็จะมี OKX แล้วก็ Bitfinex นะฮะแล้วก็ตามมาด้วย Gate.io นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวก็เรามาอัปเดตอีกทีว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะร่วงนะ โอเคครับ เจอกันใหม่นะครับสำหรับ ข่าวคริปโต 2023 นะอันนี้กับ Convergence นะฮะมาดูจะเป็นไงหมูหรือจานะ มาดูกันใหม่ EP หน้าครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย